แดดก็ฮ้อนเนาะทุกคนนะคะกลับมาให้กำลังใจพ่อบ้าน <laughs> เดี๋ยวอันนี้บังพูน่ะจ้าพูน่ะเห็นปะ พูน่ะจ้าแดดก็ฮ้อนนะจ้าเลยมาให้กำลังใจพ่อบ้านนะจ้า สู้ๆได้อเท่าเอ้ยนะคะเออแรงงานของบ้านเนาะเพิ่นทุกคนนะคะนั่นแหละนะคะ หัวเรี่ยวหัวแรงยายวาดกับมาคือกันมาให้กำลังใจนะคะได้คือมาให้กำลังใจกับมาส่งข้าวนะคะพี่น้องคะดูผู้ทุกคนนะคะนี่แหละนะคะวัยรุ่นสร้างโตค่ะนะคะวัยรุ่นสร้างโตบ่เฮ็ดกับบ่ได้นะคะใส่ใจกับหลายนะคะโน่นนี่นั่นเด้อนะคะนี่แหละค่ะเป็นเกษตรกรนะคะบ่มีเงินเดือนเงินดาวอีหยังนะคะเฮาก็อาศัยในการทำมาหากินแบบนี้แหละนะคะเลี้ยงชีพนะคะแบบนี้แหละเนาะจ้ะอืมเฮาก็บ่ได้มีเงินเดือนนะคะเหมือนข้าราชการเพิ่นนะคะเฮาก็เป็นแค่เกษตรกรผู้น้อยๆนะคะเพื่อที่จะเอาแรงงานของเรานะคะมาขายในการ แลกเงินนะคะนี่แหละนะคะเอ่อแดดก็ฮ้อนทุกคนนะคะแดดก็ฮ้อนนะคะเพราะฉะนั้นนะคะนี่แหละนะคะอาชีพหลักของยายวาดนะคะก็คือเป็นเกษตรกรนะคะวัยรุ่นสร้างโตนะคะมีทั้งแล้วจากงานเวียกงานให้ของเจ้าของนะคะก็มารับจ้างรับบายเพิ่นจังซี่ล่ะเนาะค่ะก็ยังดีแน่ค่ะที่มีรถไถมารับจ้างเพิ่นนะคะเอออย่างน้อยๆเฮาก็มีเครื่องทุ่นแรงนะคะมามาไว้บริการทุกท่านนะคะผู้ใดนะคะที่นะคะจะใช้บริการยายวาดก็เชิญได้เด้อนะคะเบอร์โทรพ่อบ้านก็ศูนย์ เก้า เก้า เจ็ด หก เก้า หก สาม เก้า เก้านะคะแล้วก็อีกเบอร์ของยายวาดโดยตรงนะคะบ่ว่าจะติดต่อเรื่องอีหยังก็ตามแต่นะคะแต่ว่าอย่าโทรมายืมเงินเด้อนะคะอย่าโทรมายืมเงินนะคะแล้วก็อย่าทักมาอืม ไอ้ให้ไปใช้หนี้ให้ <laughs> เบอร์โทรของยายวาดนะคะโทรมาได้ค่ะก็คือหนึ่งค่ะนะคะมาเคลียร์งานแล้วก็เออมามาจองคิวงานนะคะยายวาดก็จะเคลียร์รันๆๆๆเป็นเจ้าเป็นเจ้าไปนะคะสองค่ะนะคะทักมานะคะถามเกี่ยวกับผลไม้ต่างๆนะคะที่ออกตามฤดูกาลนะคะยายวาดบ่มีมัดจำใดๆทั้งสิ้นเด้อเอาใจแลกใจนะคะห้ามโอนมาเด็ดขาดนะคะถ้าเพจใดนะคะทักไปแล้วไปเอาเงินมาจำนั่นคือเพิ่นบ่มีของนะคะเพราะฉะนั้นถ้ายายวาดนะคะมีผลไม้ตามฤดูกาลขายยายวาดก็จะโพสต์ขายเรื่อยๆแต่นะคะที่สำคัญห้ามโอนนะคะบ่รับโอนนะคะบ่รับเก็บเงินโอนเลยนะคะบ่โอนมานะคะไม่มัดจำไม่อะไรทั้งนั้นนะคะให้มาในสวนเลยนะคะติดตามเพจของยายวาดไว้นะคะบ่ว่าจะเป็นวาดเดชแฟนเพจนะคะแล้วก็เพจหลักนะคะวาสนา เดชบุรัมย์นะคะติดตามไว้นะคะโทรมาสอบถามก่อนเด้อนะคะว่ามีผลไม้หรือบ่นะคะบางทียายวาดโพสต์ไปนะคะอาจจะผลไม้เบิดนะคะหรือยังไงนะคะโทรมาถามก่อนนะคะอาจดเบอร์โทรของยายวาดไว้นะคะศูนย์ หก หนึ่ง ห้า เก้า สาม ห้า ห้า ศูนย์ สี่นะคะทุกคนนี่คือเบอร์โทรของยายวาดนะคะโทรมาได้นะคะสอบถามรายละเอียดต่างๆเกี่ยวกับผลไม้ตามฤดูกาลนะคะก็จะมีบอกไฟหวานสับปะรดมะขามหวานแล้วก็ทุเรียน แล้วก็อีกอย่างอีกนะคะ แก้วมังกรนะคะ แก้วมังกรนี่สำคัญนะคะ อีกจักหน่อยก็เป็นแก้วมังกรนะคะ ขายผลไม้ตามฤดูกาลไม่มีโอนมัดจำใดๆทั้งสิ้นนะคะ ถ้าผู้ใดนะคะ ไปบอกว่าเออยายวาดให้โอนมัดจำนู่นนี่นั่น คือมิจฉาชีพนะคะ ระวังตัวกันไว้ด้วยนะคะก็ขอบคุณ เอฟ ซี ขอบคุณลูกค้านะคะ ที่ไว้วางใจนะคะ ด้วยดีเสมอมาต่อไปอีกจักหน้อยนะคะ ก็เป็นบอกไฟหวานนะคะว่าเวลานั้นก็เดี๋ยวยายวาดโพสให้เบิ่งอีกเทื่อนึงนะคะมื้อนี้ก็มารับจ้างก่อนทุกคน มารับจ้างก่อนนะคะคุณน่ะอยู่ทางใดแล้วล่ะ ไปทางใดแล้ว <laughs> มาส่งเขานะคะ ไปทางใดแล้วนะคะ นี่เนาะค่ะ เกษตรกรตัวน้อยๆนะคะ ฝากดันช่องไว้นำแน่เด้อนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังแรงใจให้ยายวาดได้เฮ็ดคลิปต่อๆไปนะคะ ทุกคนนะคะ ไปทางใดแล้วพูดแล้ววะ <laughs> ค้นหาก่อนนะคะ บ๊ายบายสวัสดีค่ะ